สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรายืนงงอยู่ในดงกล้วย
เออ
กล้วยทั้งนั้นเลย คือแบบว่าเยอะมากๆนะคะ
มีทั้งกล้วยกินได้และตระกูลไม้ด่าง
มีทั้งกล้วยกินได้และก็กล้วยด่าง
ที่ถือนี่อะไร
ต้นนี้ คือน้ำว้าไอศครีม
อืม
น้ำว้าไอศครีม ต้นนี้นะคะคือเรียกว่าโอ้โหหน่อกำลังดีนะคะ ลายกำลังสวยเลย น้ำว้าไอศครีมต้นนี้เท่าไหร่คะ
2,500ค่ะ
2,500 2,500นะทุกคน คือดูลายดิ
ใช่เนี่ยลายสวย
ลายแบบมันก็ละมุนละมุนเหมือนไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตัวนี้กำลังมาเหรอทำไมคุณคิดว่างั้น
ใช่ เป็นน้ำว้าตระกูลน้ำว้าไม่ว่าจะเป็นว้าค่อมนะคะ หรือว่าว้าไอศครีม
อืม
เหล่านี้ยิ่งโดยเฉพาะว้าค่อมอ่ะโอ้โหคนกำลังแบบว่าตามหากันเยอะเลย
เมื่อก่อนเคยสูงสุดเท่าไหร่ตัวเนี้ย
อันเนี้ยถ้าช่วงที่แบบกล้วยด่างพีคๆอ่ะ
อืม
คือราคาเขาก็หลักพันไปปลายหลักหมื่นกันอยู่แล้ว
อ่ะต่อไปต้นหนึ่ง
อันนี้เป็นตานีด่างตานีด่างเท่าไหร่คะ
ยกโชว์หน่อย
1,500เดี๋ยวนี้กล้วยด่างราคาน่ารักเนาะ
ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้
นี่ใบลายขึ้นแล้ว
นี่ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าตานีถ้าไซส์เนี้ยต้องเท่าไหร่
อืม
20,000
ต้อง 20,000 เนาะ
ถ้า ลายจัดๆก็มีถึง3
ใช่ไหมแล้วถ้าอย่างไอศครีมต้นนี้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน
สูงสุดที่เคยปล่อยน่าจะอยู่ประมาณ 45,000
45,000ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ 2,500 จ้า
มีไอศกรีมไหมเหรอ
ใช่
อืม
วาคอมมีไหมคะ
ว้าค่อมมีค่ะแต่ตอนนี้ที่สวนขยายอย่างเดียว
รอเพราะว่าเห็นคนตามหากันหนักมากเลยวาคอมช่วงเนี้ย
ว้าค่อมหน่อมันค่อนข้างแบบบางทีลายดุๆอย่างเงี้ยมันมีน้อยค่ะ
ใช่ไหมมันแสดงว่าทำยาก
ไม่เชิงยากแต่ว่า
ให้น้อย
โอกาสที่จะให้หน่อสวย
อ๋อ
ก่อนได้เลยจ้า
ถ้าอย่างว้าคอมอ่ะถ้าอย่างว้าคอมตอนนี้ถ้าเป็นของพี่อะค่ะเท่าไหร่เอ่ย
อยู่ประมาณ 4,500 ขึ้น
เริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าคอมนะคะเริ่มต้น 4,500 ขึ้นอ่ะฟลอริดาต้นนี้
ต้นนั้น 2,000 ค่ะ
2,000
เป็นไม้หน่อค่ะพี่
ไม้หน่อใช่ไหมคือชำคือแบบปลูกมานานแล้วแหละ
ขุดหน่อชำใช่
2,000นะทุกคน
เนี่ยต้นขนาดนี้เนี่ย
ตัวนั้นจะเป็นมันจะมีป่าด่างด้วย
อันนี้ป่าด่างใช่ไหมคะนี่ต้นนั้นป่าด่าง
ตัวนี้ป่าด่าง
ป่าด่างเท่าไหร่คะน่ะ
ป่าด่างตัวล่างป่าด่างต้นนั้นก็ 2,000
ได้นะ
2,000
2,000นี่อันนี้ป่าด่างนะคะแดงอินโดล่ะคะ
แดงอินโดก็จะมี 5,000 แล้วแต่ลายค่ะถ้าลายไม่สวยก็ 3-4,000 ก็มี
อ๋อเนี่ยอย่างสมมติอย่างเงี้ยเขาเรียกลายอะไรอะคะ ที่แบบว่าเป็นแบบว่าสีเขียว
มันมีหลายลายอ่ะมีพายุมีเม็ดฝนมีฮาร์ปอย่างนี้เป็นแบบลายทั่วไปอะค่ะ
ๆอย่างนี้เรียกเม็ดฝนได้ไหม อันนี้ลายทั่วไปใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็แบบมีหลายราคานะขึ้นอยู่กับลายนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่น้อยแล้วที่สำคัญผมยืนอยู่งี้
อ่ะ
กลิ่นยวนใจเหลือเกิน
<laughs> อยากจะเด็ด
ไม่หอมมากอ่ะถามเรื่องกล้วยหน่อยเพราะว่าตอนนี้กล้วยเรามีหลายพันเลยที่อยู่ในร้านเราเนี่ย
ไหน โอ้โหคือแบบว่าแสดงว่าที่บ้านเนี่ยคือขายหน่อกล้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
นี่ แซรอ
ขายดอกกล้วยสะสมสายพันธุ์กล้วย
อ๋อนี่ดูอย่างต้นนี้นะทุกคนไม่ใช่เครือนี้นะคะเคยได้ยินไหมแซลอ
อ่า
ไม่เคยได้ยินก็เพิ่งมาเจอที่นี่ครั้งแรกนะคะ
อ๋อ
น้ำว้ายักษ์
ไปงี้มาเนี่ย
ต้นเขาเรียกว่าสายพันธุ์ไหนอร่อยสุด
อุ้ย
อุ้ยโทษ
ได้ไหม
ค่อยๆไล่ไปแล้วกันค่ะ
เออ
โอ้โห
เพราะว่าแต่ละพันธุ์รสชาติจะไม่เหมือนกัน
โอ้
ทุกคนดูนี่
เออ ยักษ์ใหญ่เลย
โอ้โห
นี่
โอ้โหขอเทียบกันหน้าหน่อยได้ไหมคะ ฮัลโหลฮัลโหลเหมือนโทรศัพท์ยุคก่อนเลย
เออ เออ
คือแบบใหญ่โตมาก
อันนี้กล้วยเทพรส ตัวนี้
ชื่ออะไรนะคะ
เทพรสค่ะ
กล้วยเทพรส
ตัวนี้จะมีสารบำรุงสายตามตัวนี้จะมีสารแคลนีนค่ะที่เป็นสารเคลือบกระเพาะ
โอ้ ว้าว
กินสดได้อย่างเดียวไม่สามารถโดนความร้อนได้
เหรอ
ใช่ถ้าเราไปปิ้งไปย่างมันจะฝาด แต่ทานสดหรือว่าไปแช่ช่องฟิตจะเหมือนไอศครีมเลย
อ๋อ อือหือ อันนี้คือแบบว่าแค่มองจากภายนอกนะละมุนมาก อ่ะดูดิ ตอนนี้ตากล้องไม่ได้ดู
เออ
<laughs> ไม่ได้ดูคนนี้ละ
ผมจะไปเต้นแดนข้างหลังแล้วเนี่ยโอ้โห
คือแบบสีละมุนมากเดี๋ยวขอชิม
ชิมได้ค่ะชิมได้
คือแบบ หวาน
นุ่ม
หวานแต่ไม่ใช่หวานแบบปี๊ดเป็นหวานแบบละมุน
ละมุนมันๆเนาะ
แล้วเนื้อแบบฟูมาก
เอาไปทำน้ำปั่นอร่อยพี่อันเนี้ย
เนื้อโคตรฟูอ่ะ
ไม่น่าเชื่อมันมีกล้วยแปลกๆเยอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันรสชาติคล้ายๆอะไรอ่ะ
เนื้อมันจะฟูเหมือนเนื้อกระท้อนนะคะ
ใช่ใช่ คล้ายกระท้อนมากเนื้อฟูอร่อย
แล้ว ขายยังไงพวกนี้
ตัวนี้ขายหน่อค่ะหน่อละ200 บาท
หน่อละ 200
อ๋อ
ใช
นี่
่
อันนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะมีแบบนี้แล้วก็เป็นหน่อขุดใหม่
อ๋ออันนี้ด้วย นี่กล้วยเทพรสนะคะอันนี้หน่อใหญ่เลย นะหน่อก็คือเริ่มต้น200 บาท
ราคาแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ
อ๋อโอ้ยดูนี่
อันนี้น้ำว้ายักษ์
อ๋ออันนี้น้ำว้ายักษ์
ตัวนี้เนื้อจะเหนียวแน่นไส้กลางจะไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ
นี่อันนี้น้ำว้ายักษ์นะทุกคน
เนื้อแน่นมากค่ะอันนี้
ต้องขอบอกว่า เหนียวหนุบหนับ
เออ
เหนียวหนุบหนับ
นี่ใช่ไหมนี่นะ
ใช่ใช่น้ำว้ายักษ์
นี่ต้นเขา
นี่ น้ำว้ายักษ์เหนียวหนุบหนับ จริงๆทุกคน คืออันเนี้ย ถ้าเขาขายเป็นหวีกันเนี่ยค่ะเขาขายหวีละเท่าไหร่
เริ่มต้นก็น่าจะอยู่ประมาณหวีละ50อัพอะค่ะ
อ๋อหวีละ50นะทุกคนถ้าสมมติเผื่อใครเอาไปปลูกแล้วอยากจะขายอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ส่วนมากเขาจะชั่งกิโลแต่เราอ่ะจะไม่เห็นมีขายตามท้องตลาดเพราะพวกนี้เขาจะมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอยู่แล้ว
อ่าฮะ ก็คือจะเป็น ส่วนใหญ่จะไม่มีขายตามท้องตลาด แต่จะเป็นกลุ่มแบบลูกค้า ที่แบบว่าชื่นชอบในตัวกล้วยน้ำว้ายักษ์อยู่แล้ว
ใช่เพราะว่ามันสามารถเอาไปแปรรูปได้หลากหลายทั้งกล้วยทอดฉาบเชื่อมหรือฉีกปิ้งย่างได้หมดเลย
คือแบบว่าทำได้หมดก็คือตามสไตล์กล้วยน้ำว้าแต่ว่ารสชาติ
ใช่ค่ะทำได้ทุกสิ่งอย่าง ดีกว่า
จะเด่นขึ้น
มันไม่ฝาดแล้วไส้กลางมันไม่แข็งไม่กระด้าง
อ๋อ เพราะเท่าที่ชิมดูเมื่อกี้ คือมันเหนียวนุ่มหนึบจริงๆเหนียวนุ่มหนึบเลย
เดี๋ยวจะให้ลองชิมสายน้ำผึ้ง
โอ้มีสายน้ำผึ้งอีก กล้วยสายน้ำผึ้ง
ตัวนี้จะเป็นกล้วยหอมแต่ว่าจะไม่มีแก๊สกำมะถั ไม่ทำให้ท้องอืดทานแล้วไม่จุกเสียดแน่นท้อง
อ๋อ อันนี้เป็นกล้วยหอมที่แปลกมาก
ลูกเบลเลอร์เลย
เพราะว่าลูกเขาจะไม่ยาว
ใช่ ถ้าโดยปกติอะค่ะ เราแพ้กล้วยหอมอะ กินแล้วจะจุกเสียดแน่น แต่ตัวเนี้ยจะไม่เป็นนะคะ
คือทานแล้วจะไม่มีแก๊สในกระเพาะ โอ้กินเลยเมื่อกี้ลืมให้ดู อันนี้รูปทรงแปลกมาก
อันนี้กล้วยนมสาว
กล้วยนมสาว กล้วยนมสาวนะทุกคนนี่โอ้โหอันนี้หน่อส่วนใหญ่หน่อเริ่มต้น200 บาทใช่ไหมคะ
ส่วน มันก็จะมีตั้งแต่100 150 200 300 500 800 1,100แล้วแต่พันธุ์
อ๋อ
อย่างถ้าเป็นตัวกล้วยไข่ที่อร่อยที่สุดก็จะเป็นสาวกระทืบหอ
โอ้โหอันนี้คือกล้วยไข่ที่อร่อยที่สุด
อันนี้มันหลายวันแล้วมันก็จะงอมหน่อย
ชื่ออร่อยที่สุดว้าวแล้วชื่อยังไม่ธรรมดาอีก
เดี๋ยวเราตัดให้ดูเนื้อแต่ว่าอันนี้มันจะชิมไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า
ค่ะ
เนื้อมัน
สาวดูชื่อดูชื่อ
ต่อย สาว
สาวกระทืบหอ ชื่อนี้ได้แต่ใดมาคะ
ตำนานโบราณเขาบอกว่ากล้วยพันธุ์นี้หายากค่ะ เจ้าบ่าวเนี่ยไปขอเจ้าสาวแล้วเจ้าสาวเนี่ยเขาขอกล้วยพันธุ์นี้
ค่ะ อ๋อ
เจ้าบ่าวหาให้ไม่ได้เจ้าสาวเขาก็เลยกระทืบหอไม่ยอมแต่งงาน
อ๋อคืออารมณ์เสีย
ใช่ เพราะว่า สมัยก่อนนะกล้วยพันธุ์นี้หายากมาก
อ๋อ
เราพยายามหาที่แบบ พอจะดูสีเนื้อได้ เพราะว่ามันหลายวันแล้วอะแมงมันเริ่มเจาะแล้วอะ
อ๋อ
ถ้าโดยปกติอะ
แต่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุด
ในตระกูลกล้วยไข่เนื้อมันไม่โอเคใช่อันนี้
ในตระกูลกล้วยไข่อ๋อ
มันโดนแมงเจาะแล้ว
คือชิมไม่ได้นะเพราะว่ามันหลายวันแล้วโดนแมลงเจาะไปแล้วนะคะแต่การันตีว่าอร่อยที่สุดในบรรดากล้วยไข่
ใช่ แต่ถ้า อร่อยมากในตระกูลใช่ค่ะ อันนี้อร่อยที่สุดในตระกูลกล้วยน้ำว้าคือน้ำว้าดำ
ฮะอันนี้
อันนี้มันไม่ใช่กล้วยเน่านะ
อ่า
คืออันนี้คือสีเบสิกของเขาเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดในบรรดากล้วยน้ำว้า
อ่า
เรียกได้ว่าน้ำว้าดำ
เนื้อจะเนี่ยเปลือกจะดำเหมือนกล้วยเน่าอะค่ะ
โอ้
แต่เนื้อข้างในให้ลองเราให้สองท่อนเลยเพราะอันนี้อร่อย
เออ โอ้โห นี่ คือเปลือกบางมาก
เนื้อจะเหนียวแน่นแล้วก็เหมือนกล้วยตากอบน้ำผึ้ง
โอ้โหอันนี้ต้องลองแล้วอ่ะ
ท่านเปิดปอกให้หน่อยดิ
บอกค่ะ
เปิดครึ่งอันนึง
โทษนะคะ
ตอนนี้ด้านหลังของเราเขากำลังอะไรกันนะเอ็กซ์ไซส์
อาราบิกค่ะอาราบิก
เต้นแอโรบิกค่ะ
เต้นอาราบิกใครมาพิโลกก็อย่าลืม
กำลังมันเลย
มาลดความอ้วนกัน
อ่ะ
รสชาติเป็นไง
สมคำล่ำลือ หอมหวานเหนียวนุ่มอร่อยจริงแล้วเปลือกบางมาก ทุกคน อร่อย
หอมเหมือนดอกไม้นะ ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่
อันนี้อร่อยจริง
อร่อยจริงๆ
เหนียวหนึบแล้วแต่ว่ามันหอมหอม
มันหอมแบบขึ้นจมูกหอมเป็นเอกลักษณ์อะ ถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะดูแบบว่า ดูใครไม่รู้ก็บอกว่ากล้วยเน่าเนาะ
เออนี่อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นกล้วยขนุน
กล้วยขนุน
ฮะ
กล้วยขนุน
ตัวนี้เนื้อจะกรอบเหมือนเนื้อขนุนเลยค่ะ
กล้วยขนุน
แล้วก็กลิ่นก็จะมีกลิ่นขนุน
ดูซิกล้วยขนุนจะเหมือนขนุนไหม
จะให้ดมก่อนเลย
อ่ะดมก่อน
กลิ่นจะเหมือนขนุนอ่อนๆเลย
แอนน้อยดมนี้
มีความคล้ายขนุน
ขนุนเลย อ่า
มาชิมเนื้อ
เนื้อจะกรอบๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ เนื้อไม่เละ
เป็นไง
คือเนื้อเขาอะ จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ออกแนวแบบกรอบ
กรอบๆ
อืม
ๆกรอบๆแบบ
กรอบกรุบๆเลย หอมเหมือนขนุน
ใช่ใช่ใช่ โอ้สุดยอดมากโอ้
พวกนี้มันมีธรรมชาติคือรู้ว่าเราไปผสมพันธุ์
อันนี้เป็นโดยธรรมชาติค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยคือเราสะสมกล้วยสายพันธุ์โบราณดั้งเดิม
สุดจริง
พวกนี้เป็นไม้ โบราณสายพันธุ์ดั้งเดิม
โบราณค่ะใช่ของก็คือสวนของเราอะค่ะสวนสมบัติอาณาจักรกล้วย
อืม
จะเก็บสะสมสายพันธุ์กล้วยแปลกแล้วก็กล้วยหายาก
นี่
ชื่อสวนสมบัติอาณาจักรกล้วย
อันนี้ชื่อเพจ
จะแบบว่าเป็นการ
เราด้วยไหม
ใช่ค่ะมีทั้ง
ใครสนใจนะอยากได้หน่อไปปลูกเอาไว้ แล้วเวลามันเป็นลูกอ่ะมันสามารถมีหน่อแทงให้เขาอีกไหม
มีค่ะมีเราก็สามารถขุดหน่อขยายพันธุ์
แสดงว่าคนเอาไปเนี่ยไปสามารถไปผลิตต่อได้อีก
ได้
เออ
อ๋อ อีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อเพจอะไรนะคะ
สมบัติอาณาจักรกล้วยค่ะ
สวนบ้านอาณาจักรกล้วย
สมบัติ
อ๋อ เพจนะคะสมบัติอาณาจักรกล้วยจะสะสมกล้วยแบบพันธุ์หายากพันธุ์โบราณพันธุ์แปลกๆนะใครอยากได้ไปปลูกนะคะทักเข้าไปถามที่เพจได้เลย
นี่
เพราะว่าที่เราพาชมมาเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ไม่ถึงค่ะ
นี่ท่านดูนี่
โอ้โห อันนี้
ลูกสีสวยมากอ่ะ
อันนี้เป็นกล้วยนาคค่ะ
แค่มองปี๊ดเดียวนึกถึงอะไรรู้ไหม
เออ
นึกถึงผีเสื้อสมุทร
เออ
ชื่อเขาคือ
นาคยักษ์
นางยักษ์ทองผาภูมิ
นี่หน่อละ300
โอ้โห
ผมว่าคุ้มนะเพราะ
สีแบบสวยมาก
ไปสร้างราคาได้อะเวลาเราไปปลูกอ่ะ
ใช่ คือแบบว่า
คนนั้น
คือ
อันนี้ไม่ใช่นางยักษ์ค่ะแต่เป็นนาคยักษ์
ฮะ
อ้าว
นาค
นาคอ้าวอ่านผิดอีกโอ้โห
น้อย
นาค
นาคนะครับ
นาคยักษ์ทองผาภู
นาคในที่นี้ก็หมายถึงสีนาคอะค่ะเงินทองนาค
มิ อ๋อเงินทองนาคอ๋อกล้วยชนิดนี้จะเป็นสีนาคเลย
นี่ต้นเมื่อกี้เลยนะ
นี่แหละนี่แหละอันนี้แหละอ่ะดูเนื้อดูเนื้อ
หวานมากอร่อย
ดูเนื้อ
หอมไหม
หอม
ว้าวหอมหอมแรงมากหอมเหมือนน้ำหอมอ่ะ
ใช่
กลิ่นเหมือนน้ำหอมเนี่ยความแรงอ่ะ
โนเฮ้ยเดี๋ยวรสแปลกมาก นุ่มละมุน หวาน หวานแล้วมันเป็นความหวานที่อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันเป็นความหวานแบบ
ละมุน
สวรรค์ของคนรักกล้วย จริงๆ
คุ้มมากคุณซื้อ300หน่อเดียว
เอาไปแตกหน่อได้อีกเยอะ สุดจริงอะไรจริง
ไปผมสนใจตัวใหญ่นะ
ทำไมอ่ะ จะไปตัวใหญ่อีกเหรอ
<laughs> มาอันนี้ไปจบตรงนู้นไปจบคลิปตรงนู้น
เหรอ
สู้เสียงไม่ไหว
ที่จริงอ่ะ พี่เขามีแบบว่าอีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวขออันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้คือ เทพพนม ถ้าสังเกตลักษณะลูกเขา จะเหมือนมือประกบกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเทพนมมันก็มีแบบว่ากล้วยด่างด้วยเนาะแล้วราคาสูงมาก
มีค่ะมี ตอนนี้ก็ยังสูงอยู่ค่ะ
หายากมากด้วยนะกล้วยด่างเทพนมนะ แต่อันเนี้ยเป็นกล้วยเทพนมธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เครือมันอ่อนก็จะรสชาติยังไม่สุด
อ๋อ
แต่เนื้อจะเหมือนคาราเมลเลยค่ะ เหนียวเหนียวนุ่ม
ว้าว ว้าว
ถามว่านะคะ
กลิ่นหอมเหมือนคาราเมล
ใช่เนื้อนุ่ม อันนี้ขนาดผลยังไม่แก่มากนะ คืออร่อย
นี่ใครสนใจนี่ครับ
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไงนะคะ ชื่อร้านหรือว่าชื่อเพจของพี่เขานะคะ สมบัติอาณาจักรกล้วย เบอร์โทรตามนี้เลยนะจ๊ะ
ติดต่อ ถ้าใครอยากมางานวันนี้ยังทันอยู่
นี่เลย ถ้าใครอยากมาเห็นกับตามาชิมกับปากเหมือนเรานะ
ชิมเลย
คุณมาที่นี่เลยงานเกษตรสวนชมน่านนะคะ ที่พิษณุโลก ร้านของพี่เขาเนี่ย คือถ้าขี่เข้ามาปุ๊บอะ คุณก็จะเห็นเลยที่มีกล้วยแขวนเยอะๆนะคะ มีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์กล้วยโบราณกล้วยที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ ก็มีที่นี่นะคะ แล้วก็มีหน่อจำหน่ายด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากจะได้พันธุ์กล้วยแปลกๆกล้วยหายากนะคะ ไปปลูกที่บ้านไปปลูกรับประทานนะคะ มาได้เลยที่นี่นะคะ หรือเข้าไปที่เพจของพี่เขาก็ได้ โอ้โหทุกคน
ใจตัวยักษ์นี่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  นี่นี่ตัวนี้
ขอจบด้วย เดี๋ยว ขอจบด้วย ต้นนี้นะคะ เทพรสค่ะ ยักษ์ใหญ่อลังการเป็นกล้วยที่ใหญ่มากทุกคน ลาไปด้วยกล้วยเทพรสกล้วยใหญ่นะคะ เพราะว่าตอนนี้คอจะแตกแล้วจ้า